สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบพ้อกับคำภูพาเลาะคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้คำภูพาเลาะก็สิพาท่านผู้ชม ไปติดตามความฝัน ฝันของนาดิกเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังใดคำภูพาเลาะก็เลยสิบ่พลาดก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตามก็บ่เป็นการเสียเวลาค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันค่ะไปค่ะค่ะสวัสดีค่ะนาดิกเป็นจังไดเนาะได้ยินว่าฝัน
สวัสดีค่ะ
เว้าสู่เอฟ
ฝันอั่น
ซีฟังแหน่
ฝันว่า อั่น ย่าเพิ่นเพิ่นตายแล้ว แล้วเพิ่น อั่น มาบอกเลขนะ เอื้อยนั่นจูงแขนเพิ่นมา แต่ว่าย่าข้อยน่ะที่เพิ่นตายไปแล้วเพิ่นบ่ลืมตาเดะ เพิ่นบอกเลขอะ
ค่ะเพิ่นตายแล้วบ่
ตายแล้ว
ตายโดนแล้วบ่ค่ะ
โอ้เพิ่นตายแล้ว
ตายโดนแล้วค่ะ
อ๋อเพิ่นตายโดนแล้วค่ะ
บัดในความจริงข้อยนั้นว่าสิซื้อเลขตัวนั้นอยู่แล้ว บัดนี้เพิ่นก็มาบอกในความฝันพอดี มันก็ตรงกันพอดีนะ
ค่ะ เพิ่นเพิ่นไปหยังมาเพิ่นจังได้ย่างมาหา
บ่รู้ เอื้อยเพิ่นจูงมานะ เพิ่นจูงมาก็มาเห็นกันกับข้อย ข้อยก็บ่รู้ว่า อั่น เพิ่นมาแต่ไสก็บ่รู้นะ
แต่ว่านาดิกนอนอยู่นาหรือนอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านก็ฝันเห็นว่าเพิ่นจูงแขนมา
แม่น
เพิ่นจูงแขนมาค่ะ
บัดนี้เพิ่นบอกว่า อั่น เลขมันสิออกสองห้าเด้อ ในความจริงข้อยน่ะก็สิซื้อสองห้าอยู่แล้วนะ
อ๋อ
ตรงกันพอดีเนาะค่ะ
ตรงกันพอดีเนาะ
แม่น บัดนี้ก็ฝันอีกว่า อั่น มีคนมาขอกินเหล้านะ
โอ้มีคนมาขอกินเหล้า
เพิ่นบอกว่าเอาขวดใหญ่เด้อ ขวดละร้อยซาวเพิ่นว่า
เออ
แต่บ่เห็นหน้าเดะ เห็นเป็นเงาดำดำมาเกาะแบบนำขื่อเรือนนี่นะ
เพิ่นมาขอผนัง
เออ
โอ
บัดคือจั่งความจริงก็ปานนั้น
้
คือความฝันก็ปานนั้น เพิ่นบอกว่าอยากกินเหล้าขวดละร้อยซาว ขวดใหญ่เด้อ เพิ่นใช้
ค่ะ
อั่น ป้าน่ะไปซื้อ
ค่ะ
ได้ไปซื้อมาให้เพิ่นบ่คะ
บ่
บ่ได้ซื้อ แล้ว ฝันว่าจั่งใดอีกอยู่บ่คะ เพิ่นว่าจั่งใดอีกบ่
บัดนี้เพิ่นมาเข้าฝันป้าข้อยนั่น ป้าข้อยฝันเห็นว่าเพิ่นไปขอกินเหล้าสีนะ คนเดียวกันกับที่ข้อยฝันเห็นนั่นล่ะ
ป้าที่เพิ่นตายไปแล้วบ่คะ
บ่
อ๋อ ฝันเห็นคนเดียวกันค่ะ
อืม
แม่น
เพิ่นฝันว่าจั่งใดแหน่คะ
เพิ่นฝันว่า อั่น เพิ่นนั่นไปขอกินเหล้าสี บัดนี้ป้าข้อยก็บอกว่า เดี๋ยว อั่น ให้หลานเซาเป็นไข้ก่อนจั่งสิให้กิน เพิ่นว่า เพิ่นย้านมันผิดพลาดอิหยังนะ ว่าเฮ็ดหลานไข้ว่าซั้น เจ้าบ่ได้กินแท้ เพิ่นว่า
ค่ะ
ฝันเท่านี้ล่ะ
ฝันเท่านี้บ่คะ
แม่นค่ะ
ก็ค่ะ จั่งนาดีก็ ย้ำตัวเลขให้ เอฟ ซี เราฟังแหน่ค่ะ ว่ามีตัวใดแหน่ ทวนให้ฟังแหน่ค่ะ
สองห้าห้าสองกับหนึ่งสองศูนย์เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
เคยถูกดู๋อยู่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อนะ มันออกดู๋อยู่เลขที่เคยฝันนะค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนาดิกหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันสำกับ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะนาดิกขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะกสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขกันเนาะค่ะ ตัวเลขของนาดิกค่ะ สองห้าห้าสอง หนึ่งสองศูนย์ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกหกค่ะ ก็ฝากให้ผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้คำภูพาเลาะนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้คำภูพาเลาะก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ